สวัสดีครับ ยุทธฟรีสไตล์ครับ วันนี้มาอีกแล้วครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าที่ร้านยุทธอาร์มี่นะครับ ยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับผม วันนี้มานี่เลย อากาศร้อนๆอากาศร้อนๆพี่น้องปกครองพี่น้องท้องที่นะครับ ที่หาเสื้อแขนยาวใส่กันแดด นี่มาเลยครับ เสื้อคอเต่ากรมการปกครอง เสื้อคอเต่ากรมการปกครอง มีบุศอก บุไหล นี่งานสกรีน สกรีน สกรีนหน้าหลัง นี่สวยๆ เนื้อผ้าเป็นผ้าไมโคร ผ้าไมโคร นุ่มๆลื่นๆ นี่นุ่มๆลื่นๆ ใส่สบาย ใส่แล้วไม่ร้อนนะครับ ใส่แล้วไม่ร้อนนะ ผ้าไมโครเนี่ย แล้วไม่เป็นขนด้วย นี่นี่ผ้าไมโคร นุ่มๆลื่นๆ นุ่มๆลื่นๆ ใส่สบาย คอไม่ดำด้วย เพราะมันมีเป็นคอเต่า นี่ เวลาเราใส่เราก็ตั้งคอขึ้น นี่คอไม่ดำ ท่านใดที่อึดอัดก็พับลง พับลงก็เป็นคอกลมธรรมดา นี่ เป็นคอตั้งก็ได้ คอตั้งก็ได้ เสื้อคอเต่ากรมการปกครอง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มี M L X L สอง X สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล อีกราคาหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เริ่มต้นที่ อ่ะ เริ่มต้นที่ S แล้วกัน S ก็มี S M L X L สอง X หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคานี้ขอเป็นยอดโอนนะครับ ยอดโอนส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทาง สองร้อยยี่สิบ บาท ท่านใดให้เก็บเงินปลายทางก็เก็บได้ สองร้อยยี่สิบ บาทนี่ งานสกรีนสวยๆ ผ้าไมโครนุ่มๆลื่นๆ ใส่สบาย เหมาะมากครับ เหมาะมาก เหมาะกับอากาศบ้านเราประเทศไทย อากาศร้อน ลองดูนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี LINE ผ่านไปนะครับสำหรับคอเต่ากรมการปกครอง ทีนี้ก็มาคอเต่าชรบ นี่ ชรบ สกรีนหน้าหลังเหมือนกัน บุไหล่เหมือนกัน บุศอกเหมือนกัน นุ่มๆ ผ้านุ่มลื่นใส่สบายผ้าไมโคร ผ้านุ่มลื่นใส่สบายผ้าไมโคร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เบอร์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล ยอดโอนส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง สองร้อยยี่สิบ บาท ส่งฟรี สั่งหลายตัวก็เดี๋ยวคุยกันนะครับ สั่งหลายตัวคุยกันได้ เก็บเงินปลายทาง สั่งเยอะๆ ไม่บวกเพิ่มครับ ถ้าตัวเดียวบวก สี่สิบ บาทนะครับ มาที่แขนสั้นบ้างทีนี้ แขนสั้น แขนสั้นกรมการปกครอง แขนสั้นกรมการปกครอง บุบุไหลซ้ายขวา ผ้านุ่มๆลื่นๆ ผ้าไมโครใส่สบาย แขนสั้นกรมการปกครอง นุ่มๆลื่นๆ ใส่สบาย ต่อไปมาที่แขนสั้นชรบบ้าง แขนสั้นชรบผ้าไมโครเหมือนกัน นุ่มลื่นใส่สบาย สกรีนสวยๆ งานสกรีนสวยๆ นี่ <laughs> ลืมแจ้งราคาไป แขนสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แขนสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งกรมการปกครอง และชรบ แขนสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นยอดโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยแปดสิบบาท บวกสามสิบบาทนะครับ แต่ท่านใดสั่งหลายตัวก็ทักมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า เป็น ไอ ดี LINE เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี LINE ครับผม ที่ร้านยุทธอาร์มี่ประตูน้ำขอนแก่น โดยผมยุทธฟรีสไตล์มารีวิวให้ดูให้ชมครับ นี่ครับสวยนะครับ ขนาดในแบบหุ่นไม่หล่อก็ยังใส่ดูดีเลย ฝากด้วยนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ นี่ คอเต่าแขนสั้นกรมการปกครอง แขนสั้นชรบคอเต่าชรบมีนะครับ ทักมาได้ครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ยุทธด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วย ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ